ขั้นตอนที่เราทำตอนนี้เราก็นำเครื่องลงมาผัดนะจ๊ะ เครื่องเครื่องของเราก็มีกระ รากผักชีกระเทียมพริกไทยเอาไปโขลก พอหยาบแล้วก็เอาลงมาผัดในน้ำมันนิดหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้คือล้างแล้วหั่นแล้ว ของเราในสูตรนี้เราก็มีหัวไชเท้า มีผักกาดขาว มีผักกวางตุ้งแล้วก็ขึ้นฉ่ายนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครมีเห็ดหอมก็ใส่ใครมีคะน้าถ้าได้ผักโขมได้ยิ่งอร่อยเลยนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วแล้วก็ซอสถั่วเหลืองแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวใส่เกลือป่นสองช้อนชานะจ๊ะ แล้วหลังจากนั้นเราผัดเสร็จแล้วเราก็เอามาลงในหม้อที่เรา ตุ๋นซี่โครงไว้พอ พอให้มันเดือดนะจ๊ะพี่น้อง ไม่ต้องให้เปื่อยมากแต่เพื่อที่เราจะมาเคี่ยวพร้อมกันกับผักที่เราใส่ลงไป ในตอนนี้ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเพิ่มแล้ว แล้วก็ใส่ผงปรุงรส ใส่ผงนัว แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวาน ก็หลังจากนั้นตุ๋นไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วเราก็มาเปิดฝาดูว่าเปื่อยหรือยัง แต่นี่พอเราเปิดฝาขึ้นมาซี่โครงเราก็เปื่อยแล้ว หัวไชเท้าเราก็เปื่อยแล้ว เอาเป็นว่าเราเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ เพื่อนๆ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ ตัก ขึ้นมา ใส่ชามพร้อมรับประทานได้เลยจ้า เสร็จแล้วจะสูตรจับฉ่ายง่ายๆนะคะ ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยาก เรามีผักอะไรเราก็เอามาผัดๆ ใครไม่มี ซี่โครงก็ใส่ซี่โครงไก่ก็ได้ ใครไม่มีก็ใส่หมูสามชั้นหรืออะไรก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ